ายจ้า บ่ายนี้มาแก้ง่วงกันหน่อยนะจ๊ะ นี่ไง จัดไปเลย นี่ไง แซ่บ อืม ปลาแดกจากสารคามเนี่ยเขาว่าแซ่บมาก จัดเลย บ่ายนี้ เอาให้หายง่วงเลยนะจ๊ะ ตำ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  เป็นไง หายง่วงแน่ เรามีเคล็ดลับอยู่อย่าง ใส่พริกปุ๊บ น้ำตาลตามจ้ะ ก่อนอื่นเลยนิดเดียวนิดเดียว โอเค เสียงเร้าใจมาก นี่จ้ะ เตรียมไปแล้ว ลงไปเลย ทีนี้เขาตำส้มตำเขาต้องใส่ ถั่วใส่ เขือนี่ก็คง สีสันนั่นแหละ นะคะ ใช่ไหมคะ แต่ก็มีประโยชน์ทั้งนั้นแหละ ผักสด ล้างให้สะอาดกันแล้วกัน นี่จ้ะ ขาดไม่ได้เลยหัวใจของเรื่อง ซัดลงไป แล้วก็ สุดยอด ของเรื่อง ที่ฉันทำอะไรจะไม่ค่อยใช้น้ำปลา ใส่นี่อย่างเดียวก่อน บีบมะนาวจ้ะ เขือเทศจ้ะ ไปตำส้มตำถ้าไปสั่งกินเองนะคะ ต้องขอเขาตำให้ละเอียดหน่อย ฉันไม่มีฟัน ให้ฟันฉันปวด ขอชิมก่อนนะจ๊ะ ขาดเปรี้ยว อืม มะนาวล้างแล้วนะ เอาละ ฝักแล้วเนาะ นี่ นี่ เสียดายไม่มีขนมจีน เจ๊ะเจ๊ะเจ๊ะ